เมื่อยหลายเฮ็ด
ฟักแหลกๆโลดครับผมโอ้ยเนื้อแม่สีสันแม่
ฟักมือก็สิบ่แหลก อยู่ร้านก็ฟักบ่แห้งแล้วมาบ้านยังมาฟักอีกอยู่ ยากครอบลูกอยาก
ทั้งแม่ทั้งอยากพร้อมทั้งแม่ทั้งพ่อเนี่ยครับผม
ผู้เป็นแม่ก็ได้ จ้ะบ่ได้กินกับลูกโดนแล้วเด้หลายเดือนแล้วกับลูกชาย
ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับผม
จ้ะ
ลาบยังก่อนลาบเพิ่นว่าจังไดก่อน
เพิ่นอยากลาบแข็งๆจักหน่อยแห้งๆนะบ่ใส่เลือดหลาย้
แข็งๆ แห้งๆโอ
เพิ่นเห็นเนื้อมันงาม
ที่เท่ๆว่าแม่นหยังนะครับสิไปเก็บผัก
เอาละครับผมกับมีผักหลายอย่างอยู่ครับผมโอ้โหอันนี้ผักสะเดาแขกครับผมนะครับผมกินกับลาบเนาะ
สะเดาแขกครับมากหลายมากหลาย
กินกับลาบครับผม มีหลายต้นเนี่ยนะ
หลายต้นอยู่
มีหลายต้นอยู่เฮือนเท่าไหร่ครับผม เก็บไว้กินกับลาบครับผม นี่ผักอีเลิศเฮาก็มีครับผมนี่ผักกินกับลาบครับแซ่บๆครับผม
ผักอีเลิศผักอีเลิศ
ผักอีเลิศก็มีครับผม ผักกระโดนเฮาก็มีครับผมผักกระโดนสร้างครับผม
กระโดดครับ กระโดด
ของเจี๊ยบปู ครับนันรัดครับผมผมปลูกไว้เก็บไปเบิดแล้วครับผมอยู่ของไผก็เก็บแล้วกินน้ำกันครับผม เอาละครับผมนายฮ้อยเผือกวิธีสามเฮาครับผมมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาครับผมแม่น้องกำลังเฮ็ดหยังอยู่
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังล่ะคุณแม่น่ะ
โอ้ยขอแรงมื้อนี้ลูกชายออกไปซอยขายของเพิ่นปิดเทอมอยากกินก้อยพะนะ
อ๋อ ครับผมมีโอ้โห ครับผมเอา
อันนี้นี่ได้มาแล้วนี่ผักนี่เพิ่งเก็บมา
โอ้โห
ผักอีเลิศผักสะเดาแขก
อีกของอีเลิศ บ่
เอาละครับผม
อันนี้ว่ากันแม่ก็เก็บได้ผักยอดบักม่วงอยู่หลังบ้านไปล้างพึ่งต้มกันลูกไป
โอเคโอเค
เอาโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมฮอนติเฮ็ดหยังกับคุณแม่มื้อนี้
เพิ่นจะกินก้อยแห้งๆเลือดน้อยๆขมอำลำว่าซั่นว่าจ้า
ก้อยแห้ง ขมอำลำที่อ่ะ จัดไปจัดไปจัดไป
เพิ่นสิเอาแต่เนื้ออย่างเดียวเพิ่นเอา30 กีบมาให้แม่จุว่าซั่น
โอ้เนื้องามตัวคุณแม่เนาะ
อันนี้เนื้อช่อน เก็บไปถาเพิ่นชิ้นหนึ่ง
สุดยอดแล้วครับผม
เพิ่นว่าอยากกินทุกอย่างว่าซั่นว่า3 เดือนแล้วเด้บ่ได้กิน ก้อยนำแม่ว่าซั่น
มี เพิ่นมีแต่ไปโรงเรียนมาเนาะ
ไปโรงเรียนแน่ไปงานซ้อมแน่ นะ
เนื้องามครับผม
จ้า
นี่ครับผมเนื้อแบบนี้ครับผมสำหรับเฮ็ดเนื้อลาบครับ
มันสิยุ่ยดีจ้ะเวลา
เขาเรียกเนื้อยังคุณแม่เนี่ยบอกทางบ้านนะ
อันนี้เนื้อช่อน
เป็นเนื้อไอช่อนครับผม
จ้ะ
จูก็ได้จูกับบ่เหนียวเนื้อไอช่อนลวกก็แซ่บครับผม
เอิ้นเนื้อแหลมก็เอิ้นได้
เนื้อช่วงขาได้คุณแม่เนาะ
จ้ะ
เนื้อพวกนี้เนาะ มันที่ แม่นเฮากินจุนี่ก็บ่ถึงกับเหนียว
จ้ะ
แต่ความแซ่บความนัวนี่สู้เนื้อเสือบ่ได้แต่หากเหนียวเนาะ
<laughs> มันจากเนื้อจักหน่อย
แต่ความแซ่บเนี่ยโอ้โหเนื้อเสือต้องยกให้เป็นอันนึงครับผม
แต่ก็เป็นบางเสือเด้เสือกรอบมันสิบ่เหนียวเด้จ้ะ
ครับผม
เมื่อยหลายเฮ็ด
ฟักแหลกๆโลดครับผมโอ้ยเนื้อแม่สีสันเลย
ฟักเนื้อก็สิบ่แหลก อยู่ร้านก็ฟักบ่แห้งแล้วมาบ้านยังมาฟักอีกอยู่ ยากครับลูกอยาก
ทั้งแม่ทั้งอยากพร้อมทั้งแม่ทั้งพ่อเนี่ยครับผม
ผู้เป็นแม่ก็ได้ จ้ะบ่ได้กินกับลูกโดนแล้วเด้หลายเดือนแล้วกับลูกชาย
ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับผม
จ้ะ
ลาบยังก่อนลาบเพิ่นว่าจังไดก่อน
เพิ่นอยากลาบแข็งๆจักหน่อยแห้งๆนะบ่ใส่เลือดหลาย้
แข็งๆแห้งๆโอ
เพิ่นเห็นเนื้อมันงาม
จัดไป ที่เหลือก็สิซอยครับผมซอยไว้จุพร้อมครับผม
เพิ่นว่า
พอมันเนื้อมันงามเด้
เหลือไว้ให้
โอ
ผมจุจักคำสองคำเนี่ย้ว่าซั่น
อยากจุอีก
<laughs> จะเตรียมตัวเพิ่นบ่ได้กินโดนแล้วเด้
เอา
2-3 เดือนแล้ว
อุ้ยสะอ่อนแต่เนื้อนะครับผมงามคักงาม
เนื้องามค่ะงามเนี่ยอุ้ย
เอาเลือดหน่อยๆคุณแม่เลือดแข็งๆครับผมก็มักอยู่เลือดน่ะหน่อยๆ
เลือดหน่อยๆพอให้มันอันนี้จักหน่อย จ้ะ นัวจักหน่อยก่อน เผ็ดหลายบ่ได้ ลูก
มันต้องจัดๆแต่นั้นค่อยแซ่บคุณแม่
ป่ะ เฮาก็จ้ำแจ่วเอา
ข้าวคั่วครับผม กินแข็งๆแล้วบ่มื้อนี้มีอย่างเดียวเลยบ่
แข็งๆละ
ว่า
มีหลายอย่างหลายมันเลือกกิน
โอ้ยหนอ
อ่ะเกลือเกลือเกลือ
โอ้ดีใส่เบิดเลย
นั่นรส
เอาแซ่บๆแซ่บๆ
นั่นละมันแข็งแข็งแรงแข็งแรง <laughs> แข็งแรง คือปานนี้ละ
สิบ่แม่ให้ซิมแหน่จักหน่อยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวซับแล้ว จักหน่อย
ขาดนั่งลูก
บ่ ครบเครื่อง
เนื้อมันหลายเนื้อความกระมังรส
เอาข้าวคั่วจักหน่อย
เผ็ดเข้มขม นัวไปลูก
ครบ พร้อมรับประทาน
บ่ มันพร้อมแล้วก็จัดไป หอมหลายๆมันจังบ่คาว
บ่เข้าเลยเนี่ย
เนื้อแม่มางามแท้ นี่ละก้อยแห้งลูกไส้ละ รอใส่มันก่อนปิดเทอม อ่ะ ไป
ก้อยแห้ง จัดมาบัดนี้กินข้าวกันครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมล้างมือก่อน
โอ้ย ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วจ้าก้อยแห้งมื้อนี้ ไป
สวัสดีครับ
มานายห้อยมา
เดี๋ยวผมล้างมือก่อน
เป็นได้หน้าตาน่ากินบ่ครับผม
โอ้ยคักโพดคักโพ
บ่ได้กินมา 2-3 เดือนแล้ว
ดบ้า
<laughs> ไปอยู่แต่พุ่นนะกรุงเทพครับอยู่กรุงเทพ
ไปอยู่แต่โรงเรียน จ้า ยังอยู่แต่เอื้อยเพิ่นบ่ทันได้มา เปลี่ยนกันสลับกันนะมาจัดไปจ้าค่ำแล้วมื้อนี้
เอาเลยปะ อยากแล้ว มาครับมาครับปั้นข้าวเหนียวแล้วก็มาตั้งวงนั่งกินนำกันครับผม
อ่ะ ลุยเลยลูกลุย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 
นั่งกินออนไลน์ออนไลน์ อืม ค่อยๆกันนะ
เจ๊น้องกับของมาเจ๊น้องพี่ละ
มา เห็นบ่เนาะทางบ้าน จัดให้ FC นายฮ้อยเผือกกับแม่นงนะครับเด้อ
อย่าลืมเด้อใครเข้ามาเบิ่งใหม่กับกดติดตามนะครับผม
โอ้ยฝักลาบเหียฟาดออกเปียกมัดตัวเลยยายน้อง อยู่บ้านก็ฟักอยู่หน้าอยู่ร้านก็ฟัก มาบ้านก็ฟัก
แต่ละคนเขา
ข้าวเหนียวติดมือ
แต่บ่ลูก
แซ่บครับแซ่บ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
ติดกันนำรถ
น่ากินครับผม เอาแล้วครับผม โอ้โห นี่ ของหมักแก้วจุงมากกุล่าพายางท่านผู้ชมเอ้ย
แต่ละเนี่ยมันเผ็ดไหม
จุจุจุ
หอมอยู่แต่มันเผ็ด
แน่มากแน่มากโอ้ยเผ็ดออกหมดเลยวะ <laughs> เบิ่งครับเบิ่ง
ที่แรกแม่ใส่พอดีแล้ว
เจ้าทิ้นหลาย
อันนี้ยอดบักสมงไหม คุยกับก้อยกัน มา
สมม่ง แม่นมันสมแม่นบ่
ฝากคนทั้งบ้านนะครับผมกันมีโฆษณาเขามากอะกรุณาเบิ่งให้จบนะครับผม นายฮ้อยสิมีเงินซื้อเนื้อมาเฮ็ด สู้เบิ่งแล้วสู้กินครับผม
ก็จะได้มีเงินไป
ไปตลาด
อัปเกรดซื้อของมา
ครับผม
พัฒนาวิดีโอนะครับเนาะ
จังได้กะ
ให้คน แมน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมแบบงามๆแซ่บๆไปพร้อมกันนะครับเนาะ
นะครับ
อยากกินยังไง
อย่าล้นมานี่เด้อเครื่องบินเด้อ
เจ้าที่หลายมั้ง ให้ยังอ่ะ
กรอบดีเว้ย
โอ้กินน้ำอะไรเด้อเผ็ด กินข้าวบ่อิ่ม
คงบินตามเต็มเลยว่ะ
ก็ใส่ตู้เย็นหลายมื้อแล้ว
เป็นที่แม่นหมักลิ้นใหม่อยู่ดอก ที่แม่นตัว มัน
ตอนเอาใส่ไว้มันก็อ่อนๆ3
ว้ายมันก็เฒ่าไปตัว
มื้อแล้วแก่แล้วแม่
ทำไม่ไปข้างนอกกินไม่แล้วเป็นไหม้แล้ว
โอ้แซ่บคัก มา
ทางนี้ติดใจจูอยู่
มื้อนี้ บ่ได้กินหยังหลายแล้วครับผมแขนๆแล้วมื้อ จัดแบบแขนๆ ก้อยแห้งขมอำลำจุผักขี้ริ้วแล้วก็จุ เนื้อนี่ คุยคำยังไงครับผมกินแบบนี่เขาว่ากินแบบอีสานบ้านเฮา
นี่ลูก
กินอย่างเดียวพอ
ลองมึง
อย่างมันคืออย่างไง
บักลิ้นไหม หวาน
<laughs> ปากกา เนื้อหวานสุดแล้ว
มามามา เพื่อนบ้านยางผ่านมาครับผม ขีดบ้านเฮา
เครื่องบินก็จะเป็นไหล เพิ่งเอาคำรุ่นนี้ล่ะ
บ้านอยู่ใกล้สนามบิน
เอาติดมือครับโพด
ครับ โอ้ออกหูตัว
เขาติดเมื่อนั้นย่ำกินเขาสมัยโบราณเพิ่นว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าฮักเด้อลูก
เอาน้ำมาลูกมา
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าฮัก
เขาเป็นคนขยัน
โอ้ยจักละ มันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
สมัยโบราณ
มันบ่ เอาเพิ่นว่าโบราณ
แม่น
ยุคทุกมื้อเนี่ย มันคนละยุคกัน
โบราณคันเขาติดมือฮักคัก
เอาน้ำมาเอา เผ็ด
เบิ่งแน่ท่านผู้ชม แม่ยายน้องเพิ่นซอยเนื้อ ว้าว
แจจุง
ยาวเป็นกิโลเลยโอ้ยกินได้อยู่ผู้เดียว
แจจุงมาก
แม่ฟ้าเว้ย
เบิ่งแน่ น่ะอันเข้าปากนี่ฮอดคอเลยไหม
แจจุงมากพระพยายาม
อยู่ร้านก็ฟักอยู่ผู้เดียวเว้ยมาฮอดบ้านก็ให้มาฟักอยู่ผู้เดียวน่ะ
ผมมอง
ยำ3 บาทเตะเขาโกมรถ
เอา นิดนึง น้ำซ่าน้ำซ่า
ว้า โอ้มันจะกินข้าวแซ่บแถวนั้นบัดนี้เนาะ ปกติว่าอันมีน้ำซ่าก็แซ่บอยู่แล้ว
มากินเขา มามากินอ่ะ
มา กำลังกินข้าวแขกมา มา
เดี๋ยว ที่เวลาอยู่ก่อนมา
แขกอายกล้องเบิ่งแน่
คุณไปนั่งคุณ ไปนั่งโต๊ะ
มา
มาเลยมาเลย มาย่างว่าคุณไปนั่งโต๊ะคุณก็ได้ผมตั้งแต่ตอนรับดอกตอนนี้
ประกาศดอกไปแล้ว
ไปแล้ว
เอารถเอาไปเลี้ยงจักซอ
ไปนั่งแล้ว
สนนะเนี่ย นี่แม่จับด้วย
แขกกับแขกไอ้กล้อง แลลี่กล้องเหรอ
ไปนั่งกับผม
แม่แซ่บเลยลูก
แซ่บคือกันอันขออภัยด้วยท่านผู้ชมเด้อฝูงบินตาม รบกวนนิดหน่อยครับ
สิว่าหยังแต่อยู่ในบ้านก็ยังมีเนาะ มีไปทัวร์อยู่หน้าก็มี
โอ้
คุยเอาลูกคุยเอา
ทำเป็นเห่า
ลูกน้องหลายเรือมื้อนี้เจ้ากินหลายคัก
อยู่ร้านยังบ่มี
แม่น บ่มื้อนี้เพิ่นเพิ่งเจอเด้
หืม
โดนแล้วเพิ่นบ่ได้เจอ
บ่
อยู่บ้านบ่
โดนแล้วอยู่บ้านบ่ได้กินติ
มื้อนี้ขอซะหน่อยเพิ่นว่า
อืม
เออ
อืม
ตอแหลแหละตอแหลแหละ
ถ้าก่อนเด้อแขกเอ้ย
โอ้ยตามสบาย
เดี๋ยวสิพากินกัน ปลาขามหน่อย สึกปากคักมัน
ได้ยัง
โอ้ย
ลาบลาบลาบมื้อนี้
ลูกไห้ก็บ่กิน อ๋อกินลูกกิน
เชีย มานี่มา มานี่เลย
แซ่บ เนื้องามหลาย
สวัสดี
โอ้ย มันบ่ได้ถือกินเนื้อจักเทื่อ
ได้พันทอง มันถือว่าอะไรอยู่ในห้อง ไม่ที่แท้ ได้งวดรถ2 เดือน ซื้อหมาตัวหนึ่งเนี่ยนะ ได้งวดรถ2 เดือน เอาไปตัดหน้าทรงหมีตัดผมทรงหมีอีกประมาณสัก1,000อะค่าตัด ลุงกำลังเอากล่องออกมาชาร์จแบตเบิ่งว่าใส่ได้บ่
เอา
แม่กับลุงญาติพักกัน
ไปเที่ยวกัน
อ่ะจุลูกจุ
เอากล่องออกมากล้องใส่
เนื้อมันงามหลายมื้อนี้เนาะ แดงใจไป
ผักติดฟัน
มันไกลว่าสิก็
เดี๋ยวรอไปหนึ่ง เป็นไงลูกแซ่บบ่ สมอยากบ่
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้พร้อมเนาะ
อย่ากดข้ามเด้ออันจะ
อันน้องเพิ่นมาเอายาเพิ่นนั่งท่ากะเกรงใจเพิ่น
10วิ 5วินะครับ
ครับผม
ก็ฝากถึงร้านนะแม่อันเปิดจักโมงปิดจักโมง
ร้านเปิด7 โมงเช้าถึงบ่าย 2ครับผม
กำลังกินข้าวอยู่
ครับผม
โอเค7 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะครับเนาะอันไผที่มาไกลเดินทาง
จ้า
ก็โทรมาก่อน
ไกลก็โทรมาก่อนล่วงหน้าได้เด้อครับเด้อ
จ้า
สำหรับคลิปนี้โอ้ยเจ้าทินหลายพอครับผมขออำลาอะไรกันแค่นี้แหละครับผม
ครับ
จ้า
อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับผม
จ้า
อย่าเจ็บอย่าจนครับผม
มื้อนี้ยายนุ่งกับลูกไส้หล่ากับนายฮ้อยกับอิ่มแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม